สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับผม มาพบกับแก้ว Joykinju Channel อีกคือเก่าคือเดิมครับผม เพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อน ว่าจะเป็นในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ที่ตามรับชมแก้วอยู่ ณ ขณะนี้นะครับ มื้อนี้ก็มีแนวอยู่แนวกินนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มาแบบ อยากกินครับ หลายมื้อนะครับ นี่เลยครับ หอยครับ เมนูหอยครับ มื้อนี้หอยแครงครับผม โตบ่ใหญ่ครับ แกะเรียบร้อยนะครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ รสเด็ด แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ สองแบบนะครับ แล้วก็มีขนมจีนครับผม มา พี่น้อง บ่เว้าหลาย น้ำลายแตกครับ มาแซ่บๆกันครับ ฝากช่องด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ เป็นกำลังใจแก้วในคลิปใหม่ๆ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผม มายาวพี่น้อง น้ำลายแตกครับ หลายมื้อแล้วนะฮะ ผักกรอบๆ ผักกาดขาวนะครับ กรอบๆนะครับ เมนู เอิ้นว่าเมนูพันกันแล้วกันครับ พันข้าวปุ้นนะครับ พันข้าวปุ้นหอยแครงนะครับ ลืมช้อน ต้องมีช้อนซดครับ หอยโตบ่ใหญ่ จิ้มซีฟู้ดก่อนนะครับ ยอด นะครับ ครับ ขาดก่อน ช้อนมาแล้วครับ น้ำจิ้มถั่วตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสออกเปรี้ยวหวานนะครับ กินแบบบ้านเฮาครับ ข้าวปุ้นใส่นะครับ ใส่ผัก กินมะรุงมะลังกินยากจักหน่อยครับ เบิ่ง หอยโตบ่ใหญ่ นะครับ มักเป็นพิเศษคือน้ำจิ้มถั่วตัดครับ ใส่ลงไปครับ โอ้ย แกะยาก เบิ่ง เบิ่ง หมดกินให้พี่น้องเบิ่งคักๆ เบิ่ง เอาไหมครับ ตั้งหลัก อันดับแรกนะครับ ข้าวปุ้นใส่ เอา หอยใส่ครับนี่ หอยตัวน้อยโพด แกะยากนิดจักหน่อย ขนาดแกะเลยเด้ครับนี่ <laughs> ขนาดแก้วแกะใส่ถาดไปเรียบร้อยแล้ว เอา ใส่หลายๆ ตัว เอาสะระแหน่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป ใส่ผักชีลงไป หอมป้อมนะครับ พอครับอันนี้นะ มันก็เป็นเมี่ยงนะครับ เป็นเมี่ยงข้าวปุ้นละ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ เต็มปากเต็มคำครับอันนี้ เอา เบิ่ง เต็มปากเต็มคำนี่ครับ คือเก่าครับ สูตรเก่า ใส่ผักบัวลงไป ปาด <laughs> นี่ ใส่ผักชีลงไป ปาดนะครับ ใส่สะระแหน่ลงไปนะครับ ปาด นี่ ต่อไปเป็นหอยครับ แกะลงไปนะครับ โอ้ ใส่มือเลยครับ แซ่บคัก ปาดลงไป เอา ใส่จักสองตัว อุ๊ย โตก็สิพังโตบาดนี้ เอา เต็มคำคือเก่าครับ ใส่น้ำจิ้มลงไป กินไปได้เนาะบาด คำใหญ่โพด บาดเดียวบ่พอดี แตงยังกรอบเลยครับ <coughs> สูตรเดิมครับ ปาบใส่ หอยเอาไว้ทีหลังครับ เอาผักก่อน หอยตัวน้อยหมด แซ่บขนาดครับ นี่ครับ หอยตามหลังนะครับ เอาข้าวปุ้นกับผักก่อน มาเอาผักอีกจักคำครับ ปาบใส่นะครับ กินหวานใส่ ถั่วตัดใส่ ผักกรอบดี เริ่มอิ่มแล้วครับ หอยตัวใหญ่โพด <laughs> ตัวใหญ่โพดครับ มื้อหน้าต้องจัดตัวใหญ่กว่านี้ เอา ยาวข้าวปุ้นจักคำครับ เอา ปูครับ ปู ใส่อีกสายครับ เหลืออีกจักคำครับ เอาให้เบิด ใส่อะครับ นี่ เบิ่ง เดี๋ยวจะแกะกินครับ มาซดบาดเดียว นะ นี่ เหลืออีกหน่วยหนึ่งครับ <laughs> เหลืออีกครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ แซ่บคักครับ พันหอยแครงข้าวปุ้นนะครับ ผักสดนะครับผม กับน้ำจิ้มรสเด็ด แซ่บหลายครับผม ฝากพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ เป็นกำลังใจให้แก้วในคลิปใหม่ๆ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผม หากแก้วกินสกปรกมอมแมม หากแก้ววาจาบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ สำหรับนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สบายดี สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม